อ่า
แต่แม่หมอไม่เคยเจอตัวเป็นๆไงแม่หมอก็เก่งในระดับหนึ่งอ่ะแม่หมอเป็นเสือเขาเรียกว่าเสือ
อ่า
แต่พอไปที่นี่เมียวกลายเป็นแมวอ่ะ
แล้วพอไปถึงนู่น <laughs>
แม่หมอกลายเป็นแมวไปแล้วอ่ะ
คิดว่าเป็นลูกเป็นหลานนะคะ
กุศโลบาย
อืม
การฝึกเนี่ยมันเป็นกุศโลบายให้เราอยู่กับคำบริกรรมให้เรากลัวแล้วไม่คือจิตมันไม่สายไปสายมาจิตมันไม่สายแน่นอนเพราะมันกลัวนะคะ
อืม คนที่เขาไม่เชื่อเรื่องผีไปได้ไหม
คนที่ไม่เชื่อเรื่องผีนะควรที่จะไปเลยค่ะ
ไปพิสูจน์
ใช่คือไปพิสูจน์ไหมก็ไปทำสมาธินี่แหละแล้วก็ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่กลัวผีก็ลองไปดูว่าถ้าคุณไม่กลัวเนี่ย
อืม อืม จริงๆแล้วเรากลัวหรือเปล่า
ใช่แม่หมอเนี่ยเป็นคนที่สู้กับผีมาตลอดเลยนะ
อืม โอ้ยเดี๋ยวแรกๆนี่ได้ข่าวว่าโอ้ยสู้กับผีท้าผี
แม่หมอแม่หมอ
เพราะเราทำสมาธิมาเยอะจิตเราเข้มแข็งเราไม่กลัวผี
ใช่ ใช่ ใช่แม่หมอลองดีมาทุกที่
ลองมาสิฉันแช่ง ผีมันจะกลัวการแช่ง
ใช่แม่หมอนี่ลองแม่หมอไม่กลัว
อ่า อ่า
แต่แม่หมอไม่เคยเจอตัวเป็นๆไงแม่หมอก็เก่งในระดับหนึ่งอ่ะแม่หมอเป็นเสือเขาเรียกว่าเสือ
อ่า
แต่พอไปที่นี่เมียวกลายเป็นแมวอ่ะ
แล้วพอไปถึงนู่น <laughs>
แม่หมอกลายเป็นแมวไปแล้วอ่ะ
คิดว่าเป็นลูกเป็นหลานนะคะ
แม่หมอ ไปที่นี่ต้องนอบน้อมนอบน้อมเป็นลูกเป็นหลานนะคะอย่าขอเบาๆนะคะคือไอ้เสือเนี่ยหายหมดเลย ไม่กล้าอีกเลยนะคะต้องนอบน้อมนะคะเพราะว่าก็ต้องมองเขาเป็นครูฝึกของเราที่นี่เขาเป็นครูฝึกจริงๆนะเขาไม่ทำอะไรเราเขามองเราเป็นลูกเป็นหลานนี่แหละ
อืมอืม
นะคะนั่นแหละแต่ว่าการที่แม่หมอเล่าอย่างนี้นะมีเนี่ยสัปดาห์หน้าจะมีคนไปกับแม่หมอ2คนนะจ๊ะ
ใครครับ
มีพ่อหมอไปนะจ๊ะยินดีด้วย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพ่อหมอจะไปฝึกนะคะ
เกิดมาผมเป็นคนที่ไม่มีเซนส์สัมผัสอะไรไม่ได้เลย แล้วก็เรื่องผีเชื่อไหมเชื่อว่าผีมีจริงแต่ไม่เคยเห็นไม่เคยสัมผัส ไม่รู้ แต่ว่าชอบฟังเรื่องผีชอบฟัง
นี่แหละ
The Ghost คืนพุธ มุดผ้าห่ม
จ้ะจ้ะพอจ้ะ
อังคารคลุมโปงดูทุกรายการชอบ
แล้วพ่อหมอพูดคำนึงว่าไงรู้ไหมขอหนักๆนี่พ่ออ้าวพูดเองนะพ่อหมอพูดกับแม่หมอเลยขอหนักๆแม่หมอก็เลยบอกว่าเอาไปเลยสายหนึ่ง
สนุก เฮ้ยไม่เฮ้ย พูดอยู่บ้านไม่เกี่ยว
<laughs> สายหนึ่งหนักสุดโอ้ยพ่อหมอนี่หน้าเหลือสองนิ้วอะนะคะแล้วก็มีน้องอีกคนนึงที่ตัดสินใจจะไปกับแม่หมอเหมือนกันก็คือน้องมินนะคะที่ไปโกเอนก้าด้วยกัน10วันนี้แหละน้องมินก็จะไปกับแม่หมอในอาทิตย์หน้า
อืม อืม
นะคะแม่หมอก็จะได้นำพาทั้งสองท่านนะคะไปปฏิบัติธรรมด้วยกันนะคะรับรองว่าเกิดสภาวะธรรมแน่นอนนะคะ
เกิดมาไม่เคยเจอผี
<coughs>
เชื่อเรื่องผีแต่ไม่เคยเจอผีไม่เคยเจอไม่เคยเห็นไม่เคยสัมผัสครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ผมได้
ค่ะ
เจอผี สัมผัสกับดวงวิญญาณจริงๆเออ
อย่างนี้แม่หมอต้องบอกก่อนว่า
ตื่นเต้น
การนั่งสมาธิกับอาจารย์ใหญ่มันมีหลายที่มันมีหลายที่นะ
อืม อืม
แต่ว่า ต้องเข้าใจก่อนว่านั่งสมาธิกับอาจารย์ใหญ่อะกับพูดง่ายๆกับศพอย่างเงี้ย
อืม
หนึ่งศพทำงานไหมกับสองศพทำงานกับศพไม่ทำงาน
ต่างกันยังไง
คือศพทำงานหมายถึงว่าผีทำงานกับผีไม่ทำงาน
อืม
คือที่อื่นเนี่ยเขานั่งแค่มองศพอะ นั่งมองศพ แต่ศพไม่สามารถที่จะทำเสียงอะไรได้
อืม
ศพก็คือศพอะ
แต่ศพที่นี่มีการ present มีการ
แต่ศพที่นี่ หรืออาจารย์ใหญ่ที่นี่เขามีการ present นะคะ
มี present
เขามีการ present เขามีเสียงมาเป็นระยะนะ
เป็นการฝึกพลังจิต
ใช่ที่นี่มันเป็นการฝึกพลังจิตอย่างหนึ่งนะคนที่แม่หมอพูดเสมอว่าคนถ้าทำเหตุมาดีอ่ะพลังจิตอันนี้มันจะพลิกเป็นในเรื่องของ ฌานในเรื่องของญาณหรือเป็นในเรื่องของตาทิพย์ได้นะคะ
เออ
นี่แหละ คนที่แม่หมอพูดเลยแม่หมอไม่ได้พูดเล่นคนที่ไปกับแม่หมอได้ตาทิพย์จากที่นี่นะจ๊ะจากการที่กลัวสุดขีดแล้วพลิกมาเป็น จิตมันพลิกอะแล้วได้ตาทิพย์คือแสงสว่างออกมาจากหน้าผากปั้งเลย แต่แม่หมอไม่ได้ได้นะแม่หมอต้องบอกก่อนมีคนได้และคนนี้แม่หมอรู้จักด้วย
อืม อืม
คือเขาเปลี่ยนไปเลยนะแม่หมอถึงบอกว่าที่นี่ของจริงถ้าคุณทำเหตุในอดีตมาดีอ่ะคุณจะได้สภาวะหรือสิ่งที่พิเศษเช่นนี้แหละนะคะขอให้คุณตั้งมั่นจริงๆแต่ถ้าคนไม่ได้ไม่ต้องไปแบบหุ้ยทำไมฉันไม่ได้ไม่ใช่นะเราอาจจะได้ในอย่างอื่นเราเคยปฏิบัติอย่างอื่นมาเราอาจจะได้ในอย่างอื่น
อืม แต่ละคนไม่เหมือนกัน
แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะถามว่าแม่หมอได้ไหมแม่หมอก็ได้นะคะ
อืม
แม่หมอได้คือแม่หมอไม่ได้อะไรที่เป็นทิพย์แต่แม่หมอรู้สึกว่าการที่แบบเรานั่งสมาธิจนเหลือจิตดวงเดียวอ่ะจิตลอยเด่นเป็นสง่าอยู่ดวงเดียวอ่ะและร่างกายไม่มีเลยเนี่ย แม่หมอได้ตรงนั้นซึ่งถ้าเทียบกับฌานแล้วมันเป็นฌานขั้นสูงนะ
อืม
แต่ว่ามันก็ได้อยู่พักนึงแหละเพราะฉะนั้นการสำคัญก็คือมันต้องทำบ่อยๆนะคะมันต้องทำบ่อยๆซึ่งแม่หมอมองว่าอันนี้มันเป็นกุศโลบายในการฝึกให้เข้าถึง
อืม
ภาวะของจิตตั้งมั่นหรือภาษาพระเขาเรียกว่าเอกคตารมณ์นะคะนั่นแหละ
อืม
พ่อหมอมีอะไรเสริมไหม
ก็อยากจะสัมผัส สภาวะธรรมอันนี้เหมือนกันเพราะว่าจากที่ผ่านมาก็ปฏิบัติธรรมมาเรื่อยนั่งสมาธิมาเรื่อยแต่ของผมเนี่ยจะมีติดอยู่อย่างก็คือฟุ้งซ่าน
ฟุ้งซ่าน
จิตจะไม่ตั้งมั่นแล้วก็จะ นั่งไปแป๊บเดียวก็คิดนู่นคิดนี่แล้วเป็นอย่างนี้ตลอดฟุ้งตลอดครั้งนี้แหละ ผมจะได้ตั้งมั่นจริงๆแล้ว
แล้วบอกได้เลยว่าคนที่ฝึกสมาธิจากที่นี่เริ่มต้นขั้นแรกจากการฝึกนั่งกับศพนั่งกับอาจารย์ใหญ่ขั้นที่สองฝึกจับมือ
อืม อืม อืม
มันจะมีขั้นไปเรื่อยๆ
อืม
คนที่ฝึกที่นี่ทุกคนจะได้สภาวะเซนส์ทั้งนั้น
อืม
เพราะมันเป็นการฝึกจิตแบบละเอียดและเป็นการสื่อสารฝึกการสื่อสารทำไมฝึกการสื่อสารผ่านศพล่ะศพสามารถสื่อสารกับเราได้เหรอต้องลองนะคะต้องลองสามารถสื่อสารได้ สื่อสารได้จริงๆนะถามคำตอบคำถามคำตอบคำอย่างนี้เลยนะแล้วถ้าฝึกได้คุณจะได้เซนส์สัมผัส นะและที่นี่เขามีการฝึกเกี่ยวกับเรื่องของอภิญญาต่างๆถ้าคุณอยากที่จะได้ในเรื่องของเซนส์เรื่องของการสื่อสารในเรื่องของตาทิพย์ คุณสามารถปฏิบัติที่นี่ได้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จถ้าคุณตั้งมั่นพอนะคะ
อืม และที่สำคัญก็คือเรื่องของมรณานุสติ
ใช่
การที่เราไปสัมผัสกับศพนั่ง นั่งนิ่งๆอยู่กับศพทั้งคืนเนี่ยมันก็เหมือนกับเราก็ได้ลึกซึ้งแหละเรื่องมรณานุสติ
ลึกซึ้งแม่หมอกลับมาแม่หมอร้องไห้อ่ะ
ความตายความตายมันเป็นยังไงเฮ้ยคนเราเกิดมาต้องตายเราก็รู้แค่ระดับสมองอะ แต่เราก็ไม่รู้จริงๆหรอกมัน
ไม่รู้ด้วยจิตลึกๆอ่ะด้วย
อ่า
อันนี้รู้จริงๆใช่
เหมือนกับ แล้วมันจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยน ความคิดทุกอย่างเรามันจะเปลี่ยนว่าความตายเฮ้ยเราเข้าถึงแล้วนะ
ใช่
เราเข้าถึงกับมันจริง
จริงๆอยากให้ไปลองนะเนี่ย
ๆอืม
คนที่แม่หมอรู้จักก็ไปลองกับแม่หมอเพราะว่ามันถามว่ามันกลัวไหมเรากลัวแหละมันคือสิ่งที่มองไม่เห็นเนาะแต่ถามว่าท่านเมตตานะอาจารย์ใหญ่ทุกท่านเมตตาเขาฝึกเรานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่ฟังแม่หมออยู่ตอนนี้ไม่ต้องกลัวนะคะจริงๆแล้วไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าท่านฝึกเราที่ท่านส่งเสียงดังต่างๆคือท่านฝึกเรา
อืม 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 อืม
พอท่านรู้ว่าเรากลัวแล้วเนี่ยท่านจะเบาลงท่านจะหยุดนะท่านไม่ใช่แบบว่าโหจะหลอก
อืม มีผ่อนหนักผ่อนเบา
เราให้ตายมันไม่ใช่นะท่านจะรู้ว่าท่านควรจะผ่อนหนักผ่อนเบากับคนนี้แค่ไหน
อืม
นั่นแหละ
ก็ที่ฝึกกันมาก็ไม่เป็นไรนะแม่หมอก็ยังไม่เพี้ยน
ไม่มีใครเป็นอะ ไม่เพี้ยน
ยังดีอยู่
แม่หมอยังจะไปอีกเลยปลอดภัยนะคะปลอดภัยแล้วสิ่งที่ได้กลับมาคือเซนส์ที่มันเพิ่มขึ้นนะคะเป็นเซนส์ถ้าใครรู้สึกว่าอุ้ยฉันอยากมีเซนส์อ่ะฉันอยากได้อะไรที่พิเศษแบบนี้นะที่นี่นะจ๊ะ
ปลอดภัย <laughs> อืม
รับรองคุณได้เซนส์ได้สัมผัสกลับมาแน่นอนนะจ๊ะแต่คุณต้องปฏิบัติให้ถูกต้องคือนั่งห้ามลืมตานะห้ามวิ่งนะ
อืม
แล้วก็ห้ามส่งเสียงดังถ้าคุณทำ3อย่างนี้ได้ในการที่นั่งกับอาจารย์ใหญ่คุณจะได้สิ่งพิเศษกลับมา
เขาบอกอะไรก็เชื่ออย่าไปฝืนกฎ
อย่าไปฝืนกฎนะคะ
แค่นั้นแหละ ทำตามที่เขาบอกเดี๋ยวดีเอง
ใช่ค่ะนะคะแล้วก็ถ้าสามารถที่จะปฏิบัติขั้นต่อไปได้ก็คือเป็นการสื่อสารกับศพผ่านทางจิตของเราก็โดยการจับมือกับศพนี่แหละค่ะนะคะถามว่ามันโหดไหมมันก็โหดแต่มันไม่น่ากลัวเขาไม่ส่งเสียงดังแล้วเขาต้องการให้เราจิตสงบเพื่อสื่อสารกับท่านแค่นั้นเองแต่ว่าการที่เราแบบนั่งเนี่ยมันก็ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งแล้วเราต้องอยู่กับมือของอาจารย์ใหญ่เราต้องจับไว้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะมีความรู้สึกเมื่อยบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็โอเคนะมันก็ผ่านได้มันก็สามารถสื่อได้นะ
อืม อืม อืม
นะคะเพราะว่าการสื่อบางครั้งอะแม่หมอก็ยังมีความรู้สึกร้องไห้ออกมาเลยมันเหมือนกับ มันไม่ได้ยินเสียงหรืออะไรแต่มันรู้สึกสัมผัสความรู้สึกของท่านได้เหมือนกันมันเป็นความรู้สึกลึกๆเนาะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสัมผัสได้ในระดับหนึ่งแต่เพื่อนแม่หมอบางคนเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารได้เลยตอบ
อืม
ถามอะไรไปใช่ไม่ใช่เนี่ยตอบมาในจิตเลยนะเพื่อนแม่หมอนี่แม่หมองงมากเลยนะที่ไปด้วยกันนี่แหละบอกว่าเฮ้ยสื่อสารได้เลยมีอะไรผุดขึ้นมาในจิตถามอันนี้ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ผุดขึ้นมาในจิตแม่หมอโหเหรอแม่หมอไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวแม่หมอไปครั้งนี้แม่หมอจะไปลองใหม่เพราะแม่หมอฝึกผิดไงแม่หมอไปท่องแต่คำบริกรรมจิตตภาวนาญาณอยู่อย่างนั้นน่ะจริงๆก็ให้ละคำบริกรรมไปแม่หมออาจจะต้องไปฝึกใหม่ในเรื่องของการจับมือกับศพและสื่อสาร
อืม อืม อืมต้องถามถามไปแล้วก็รอให้เขาตอบ
ร้อยเขาคือไม่ต้องท่องแล้วรอให้เขาตอบอย่างเดียวถ้าสมมติว่าคำถามแรกไม่เขาไม่ตอบก็ถามคำถามใหม่อย่างเงี้ยื
อืม อ ม
นะคะ เป็นการฝึกค่ะเป็นการฝึกถามว่าใครที่สนใจนะติดต่อแม่หมอได้นะ
อืม
ชื่อวัดป่า
ศรีวิไล
ศรีวิไลจังหวัดพิจิตรนะที่นี่เนี่ยจะเขาเรียกว่าจะขึ้นชื่อในเรื่องของ
อืม
เขาเรียกว่าไงอ่ะการฝึกในเรื่องของการนั่งกับอาจารย์ใหญ่นะคะเขานั่งแบบ
อืม
<coughs> เขาจะดูแลอย่างดีอ่ะและที่นี่คือเหมือนกับ พระอาจารย์ที่วัดทุกๆรูปเลยนะคะเขาค่อนข้างที่จะมีญาณมีฌานสามารถที่จะรู้วาระจิตแต่ละคนได้และรู้ว่าคนนี้ควรที่จะ
อืม
ไปต่อยังไง เขาบอกว่าการจับมือกับศพนะคะ จับมือกับศพวิ่งได้นะคะแต่ห้ามปล่อยมือเขาก่อนเข้าไปเขาบอกอย่างนี้เลยนะจับมือกับอาจารย์ใหญ่เนี่ยจับได้แต่ห้ามปล่อยมือวิ่งก็ได้แต่ห้ามปล่อยมือคือต้องเอามือ
อ่า อ่า เอามือตบมาด้วย
อาจารย์ใหญ่มาด้วย <laughs> แม่หมอคิดว่าโอ้ไม่เป็นไรหรอก <laughs> แค่นั้นก็หลอนแล้วถ้ามาพร้อมมือนี่คือแบบมันไม่ไหวนะคะ
<laughs>
เพราะฉะนั้นแล้วลูกเพจแม่หมอใครสนใจอยากที่จะไปบอกแม่หมอได้นะ
อ่า
แม่หมอแนะนำได้แล้วก็แม่หมอจะสามารถแบบว่า
อืม
แม่หมอก็รู้จักคนที่วัดนะคะสามารถที่จะแนะนำอะไรต่างๆได้บอกได้เลยว่าจากที่คุณไปอ่านใน
อืม
YouTube มาว่าเฮ้ยมันน่ากลัวมันนู่นนี่นั่นมันน่ากลัวมันน่ากลัวจริงแต่คุณต้องอย่าลืมว่าความน่ากลัวนั่นแหละมันเป็นกุศโลบายที่ทำให้คุณพัฒนาจิตไปอีกระดับหนึ่ง
อืม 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 อืม
แล้ว วิญญาณที่นั่นอ่ะเขาต้องการฝึกจิตคุณเขาไม่ต้องการหลอกคุณนะเขาต้องการฝึกจิตคุณเพราะฉะนั้นเราต้องมอง แง่ดีของตรงนี้ด้วยนะคะ
อืม
<coughs> พ่อหมอมีอะไรเสริมไหม
ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราไปกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่พ่อหมอไปแล้วพ่อหมอจะมาเล่าว่าพ่อหมอเจอเหมือนแม่หมอไหม
อ่า จะเป็นครั้งแรกที่ผมไปนั่งแบบแม่หมอมั่ง นั่งกลางป่าช้าผมก็ไม่เคยเหมือนกันนี่ก็จะเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกัน
แล้วแม่หมอจะไปบอกอาจารย์ใหญ่ว่าเอาหนักๆไอ้คนนี้เอาหนักๆ
น่า เนี่ยมันอย่างเงี้ยมันอย่างเนี้ย ฮ่า
นะคะ
ก็แล้วเดี๋ยวผมเจออะไรมาเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง
นะคะ
อีกครั้งหนึ่งอ่า
ใช่ค่ะเห็นไหมบอกแล้วไม่น่ากลัวนะคะแม่หมอเล่ามันก็มีช่วงพีคอยู่ช่วงนึงแหละแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราเจอเขาหวังดีกับเรานะคะเขาต้องการฝึกเราแล้วแม่หมอได้จริงๆ
อืม อืม เหมือน เหมือนเราจะไปฝึกอะไรเราก็ต้องรู้อะว่าเราต้องการจะไปเอาอะไร
ใช่ค่ะ
และเขาฝึกเนี่ยเพื่อที่จะให้เราพัฒนา
ใช่
เรื่องอะไร แล้วพอเราได้มาแล้วเนี่ยเฮ้ยมัน มันเป็นการฝึก ทำให้สมาธิของเรากล้าแข็งขึ้นจิตของเรามีกำลังขึ้น
คือต้องบอกก่อนนะใครที่แบบใช้ชีวิตมาแล้วรู้สึกว่าชีวิตเนี้ยมีแต่ปัญหา
อืม
มีแต่อุปสรรคชีวิตอยู่ไปแบบ
อืม เจอแต่ความทุกข์
ชะตาเจอแต่ความทุกข์ชะตาไม่เห็นใจฉันเลยให้มาปฏิบัติที่นี่ถ้าเรารู้สึกว่าชีวิตเราไม่มีอะไรดีเลยอ่ะ
แฟนทิ้งล้มละลาย
มีแต่ความล้มเหลวอ่ะ
ขายของไม่ดีแย่
ให้มานั่งกับอาจารย์ใหญ่ ทำไมต้องมานั่งกับอาจารย์ใหญ่เพราะว่าเราเจอวิกฤตชีวิตที่แย่มาแล้วอ่ะการมานั่งกับอาจารย์ใหญ่เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการระบายกับท่านก็ได้นะ
อืม อืม
แล้วเขาจะให้ขอได้หนึ่งอย่างอันนี้พีคข้อพีคคือตรงนี้
อืม อืม
ทำไมดารานักร้องเนี่ยตอนนี้แม่หมอไปเนี่ยเจอนักร้องชื่ออะไรนะธัญญาอาสยามเจอหลายคนเลย
ไปบอกเขา
นั่นแหละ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 พูดไปแล้วนะ
อ่า
แล้วปรากฏว่าเขาก็ผ่านตรงจุดนี้มาแล้วแล้วเขาบอกว่าให้ขอได้หนึ่งอย่างตอนพอเรานั่งเสร็จเนี่ยพระอาจารย์เขาบอกว่าอ่ะขอได้หนึ่งอย่างให้ขอกับอาจารย์ใหญ่ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยถ้าใครก็ตามนะมีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะไปขอกับอาจารย์ใหญ่
อืม
90% นะได้ ถ้าไม่เกินแบบมันต้องเป็นสิ่งที่จับต้องได้นะไม่ใช่ขอเดือนขอดาวอย่างนี้ไม่ใช่นะมันต้องเป็นเรื่องที่จับต้องได้บางคนขอเงินบางคนขอโชคลาภบางคนขอ
อืม อืม อืม
ชีวิตครอบครัวให้ดีอะไรอย่างเงี้ยธุรกิจการงานมันดีขึ้นจริงๆและคนอ่ะที่คนไปกันเยอะเพราะว่าเขาขอแล้วเขาได้เขาเลยยอมที่จะแลกเอาความกลัวเข้าไปแลก
อืม อืม อืม
เพราะเขาได้จริงๆแต่ว่าบางคนจะได้เร็วได้ช้าอยู่ที่การขอ นะเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหากับชีวิตมากๆอ่ะแม่หมอแนะนำจ้ะ
อืม
ให้ลองไปทำตรงนี้ดูและชีวิตคุณจะพลิกนะคะเพ
อืมอืม บัตรทางวัดนี่
ราะว่าสิ่งที่คุณได้มาคือเรื่องของระดับจิตที่มันสูงขึ้นได้ของญาณบางอย่างที่มันสูงขึ้นมันจะทำให้ชีวิตคุณพลิก
อื ม
นะคะขอได้หนึ่งอย่างถ้าคุณอยากขอสองอย่างอีกวันหนึ่งคุณต้องไปนั่งใหม่ นะคะการที่นั่งครั้งหนึ่งต่อหน้าอาจารย์ใหญ่ขอได้หนึ่งอย่างจำไว้นะคะแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากขอสองอย่างอีกวันหนึ่งคุณต้องไปนั่งใหม่แล้วคุณจะขอได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ
อ่า หนึ่งอย่าง ครับ อ่า
คุณต้องกลัวสองรอบอะ แม่หมอบอกไม่เป็นไร แล้วขออย่างเดียวพอนะคะ นะคะมีใครอยากจะถามอะไรแม่หมอไหมนะคะ
อืม
จริงๆถามว่าแม่หมอเก่งไหมแม่หมอก็ไม่ได้เก่งหรอกก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะมันคนอื่นเขาทำได้อ่ะแล้วเราก็ต้องรู้สึกว่าโห
อืม เราก็ต้องทำได้เหมือนกัน
เราก็ต้องทำได้แล้วมันก็เป็นภาวะว่ามันต้องทำให้ได้อ่ะ
อืม
มันไม่มีใครช่วยเราได้นะตอนนั้นน่ะเราต้องช่วยตัวเราเองแล้วเขาก็บอกมาเสมอว่าการที่จะผ่านตรงนี้ให้ได้คือหลับตาท่องคำบริกรรมหลับตาท่องคำบริกรรมอยู่แค่นี้หลับตาท่องคำบริกรรมห้ามลืม
อืม อืม นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเราได้ไหม
ไม่ได้
เพราะว่า
ต้องบอกเลยคือที่นี่เขาให้ทำอะไรก็แล้วแต่คุณต้องทำตามเขา
อืม
บางคนเนี่ยนะเขาให้ท่องพองหนอยุบหนอนั่งหนอถูกหนอแต่คุณไปท่องพุทโธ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  ทำตามเขาไปเหอะนะคะ ท่องเขาให้ท่องอะไรก็ท่องตามนั้นไปใครจะท่องหนอก็ท่องหนอไปเขาให้ท่องหนอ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 ก็หนอไปไม่ต้องไปนึกถึงอะไรมาคุ้มครองคุณทั้งนั้นทำไมที่แม่หมอไม่ให้นึกถึงเพราะสิ่งที่เรา
อืม
ตัดสินใจไปนั่งตรงนี้คือเราต้องเป็นคนที่ช่วยตัวเราเองในชีวิตของเราที่ผ่านมาเราขอให้คนนู้นคนนี้ช่วยเรามามากพอแล้วแม้กระทั่งเราขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาขอให้มาช่วยปกปักลูกแล้วทำไมเราไม่ลองช่วยตัวเองบ้างสักครั้งหนึ่งอะ
อืม อืม อืม
ทั้งที่เราก็มีศักยภาพเราก็มีความสามารถอะเราดึงตรงนี้ของเรามาใช้เอาตัวเรานี่แหละช่วยตัวเราเองเพราะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องช่วยตัวเราเองไม่ต้องขอใครเลยไม่ต้องมานึกถึงเทวดามาช่วยลูกไม่ต้องเอาตัวเองช่วยตัวเองยังไงก็ผ่านนะคะแม่หมอก็ทิ้งไว้แค่นี้นะ
อืม อืม ครับแม่หมอยังรอดมาได้
แม่หมอยังรอดมาได้เลย
ทุกคนก็ต้องรอดมาได้
ทั้งที่แม่หมอก็กลัวสุดขีดนี่แหละนะคะ
<laughs>
นั่นแหละก็ วันนี้แม่หมอก็จะเล่าเรื่อง
อืม
ประสบการณ์นี้แหละนะคะ ก็แม่หมอก็เล่าแค่นี้เนาะพรุ่งนี้มีการไลฟ์สดดูดวงฟรีตอน 6 โมงเย็นนะคะพรุ่งนี้เราจะเจอกันอีก1วันนะคะวันนี้แม่หมอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ฟังแม่หมอเมาส์มอยในเรื่องของการปฏิบัตินะคะแล้วก็เดี๋ยวพ่อหมอไปเมื่อไหร่กลับมาพ่อหมอก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังอีกนะคะ
อืม อืมได้ครับใครอยากจะรู้เรื่องอะไรก็ฝากได้นะ
นะคะ ค่ะ
อ่า โอเค
นั้นวันนี้นะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะเจอกันพรุ่งนี้ดูไลฟ์สดดูดวงฟรีนะคะ
6 โมงเย็นนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ